กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท ขอเชิญชวนนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ พัฒนาเยาวชนภูมิภาคให้ก้าวไกล ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม พบกับกิจกรรมการแข่งขันทางด้านวิทยาศาสตร์ แบบออนไลน์ การประกวดการแข่งขัน เรียงความด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การประกวดวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมสนุกกับการตอบคำถามแบบออนไลน์ พร้อมรับเกียรติบัตรจากโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท เข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท ห้ามพลาดกันนะคะ